อืม How how many you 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 how many time you like
Now, now, now work finish. Now coming, coming finish.
อืม
You, you, you 인사. Thank you, ทุกคน ทุกคน Uh, finish, finish time.
อืม
Finish time.
Yes, ten ten minute ten minute you you because tomorrow we we have work morning.
No. Yeah, I know.
Ten minutes. Hey. เพื่อนๆครับขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสิบนาทีแล้วสิบนาทีแล้วพวกผมขออนุญาตให้รถไปส่งคุณกามิน
까민
กลับที่ที่พักของเขาก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราทำงานกันเช้ามากนะครับผม โอเคไหม ดีใจมากๆ ten minutes โอเค
ดีใจ
ten minutes
Yeah. Oh, no, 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 no. Five, five minutes.
five minutes
Yeah.
ten เนี่ยอ่ะอยู่นั่งคุยกัน
Yeah.
เย้
Oh.
เดี๋ยวสิบสิบนาทีไปอ่ะห้า minute อ่ะห้านาที
Charlie, your home very beautiful.
อืม <laughs>
Very, very น่ารัก
ขอบคุณครับ
Uh, I'm happy. Uh, Korea, my, my, my home very, very, uh, be, 아, 뭐라고 해야 되지? 잠깐만.
เดี๋ยว잠깐만
잠깐만.
อืม잠깐만
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
Um, no, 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 ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
I, I don't speak.
อืมห้านาทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้เขากลับไปพักผ่อนนะ เพราะว่าจริงๆวันนี้ก็
Mm-hmm.
ทำงานเหนื่อยเมื่อวานก็ทำงานสนุกมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือ
Charlie.
What?
นี่เอ้ย
No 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 อืม โอเค ขอบคุณแคบ
Charlie.
Yep.
음,
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กลัวจังเลย อืม
no, I'm okay.
<laughs> What you want to say?
<laughs>
What?
No,
เก็บไว้ถามพรุ่งนี้ก็ได้นะ
no.
ฉันมีคำถามเหรอ
Yeah, ฉันมีฉันมีคำถาม I I can I can คำถาม
อืม คำถามน่ากลัวมากนะครับ About
You like watermelon?
watermelon. Yes. ยกยกยกเอาตอนนี้
Really?
<laughs> ว้ายเราก็นึกว่าถามอะไร
Yeah, watermelon อ
No no แตงโม
อร่อย
watermelon อ่ะถือก่อนเลย
<laughs> Really, really girl.
No.
You, you. <laughs> Oh, oh, oh.
<laughs>
Why? I can't.
Yeah นี่แข็งแรงมากนะครับ <laughs> Yes, you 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 because you don't you don't cross you don't same
Oh, no, no, no.
girl you
I, I can't.
you strong.
I'm, I'm strong, but I can't.
I'm you strong girl.
Wow, wow. <gasps> You, you, ha- hands, one, one hand?
Yeah.
<gasps> 오, すごい、すごい。
<laughs> すごいすごい
すごい what do you mean? You, you know?
very good good
すごい
very good
Yeah, yeah, yeah. เก่งเก่งมากเก่งมาก
yeah ขอบคุณครับผม
สุดยอดすごいสุดยอด
すごいすごいโอเค one minute ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ที่อยู่ดูพวกเราทุกคนน่ารักมากๆ ผมไม่เคยกลัวอะไรนะครับผมเนี่ยพูดจริงสบายมากๆเลยนะครับผม จบจบไลฟ์ไปก็วัดคูบอลศาลาเจ็ดนะครับ อืม <laughs> Thank your friend
차, 찰 리
ครับผม
찰리 그 타일랜드 타일랜드 어 타일랜드 어 person 어 White Day White Day no you know White Day
No.
White Day 어 candy candy day candy candy can
Candy day.
candy gift
Candy.
ทุกคน you know uh White Day 어 fourteen fourteen White Day 어 Korea Korea White Valentine Day uh some some month uh some months
คือคืออะไรฮะ Candy Day
White Day Candy Day
Candy Day
very important
อืม
yeah mm
ที่รู้ๆอ่ะคือเมื่อวานอ่ะวันสิบสิบสามเนี่ยเป็นวันที่
yeah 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 Candy Day
ที่ที่แบบวันแรกที่แทบจะแบบเรียงเรียงกันเลยนะ เป็นวันแรกที่พา
Candy Day Candy Day you know Candy Day uh couple couple uh candy gift gift
อืมอืมอืม
yeah together gift gift gift
อืมเข้าใจได้ ก็คือเป็นสิบสามครั้งแรกเนี่ยผมพาแทบจะเหมือนแทบพาเพื่อนๆเข้าไปเลยนะ
yeah
วันแรกๆนู่นตั้งแต่เดือนมกรานะครับผม แล้วก็วันที่สิบสามกุมภาช่วงนั้นก็แทบจะเป็นวันวันแรกที่ได้เจอกันเนาะแล้วก็
어 고이 고이 우와 고이 고이 candy candy 고이 고이
กลับไป เย้แล้วก็เป็นสิบสามวันไลฟ์
On life
สิบสามหน้าเป็นอะไรดีเพื่อนๆอืม
<laughs>
<laughs> อืม ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ทุกคนเอ่อ today วันนี้วันนี้เอ่อทำอืม
อืม วันนี้
แต่ง Thank you, Pirek. Thank you, thank you, my ทุกคน my M V P, all ทุกคน Thank you so much. Very น่ารักน่ารักน่ารักมีความสุข 안아줘, 안아줘,
นาโจเกะ
안아줄게,
นาโจเกะ
안아줄게. ทุกคน
Yeah.
uh, very, uh, I'm very happy today. Uh, Charlie together live very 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 happy happy มากมากน่ารักน่ารักน่ารัก Charlie very น่ารัก handsome sweet Charlie family Charlie very handsome น่ารัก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 
กามิน ทำไมตัวจริงคุณไม่แบบไม่ไม่ไม่แจ๋วเหมือนแบบเวลาเราไลฟ์เลยอะ
ไม่จ้านุลามามาไม่มา
เออทำไมตัวจริงคุณแบบไม่เห็นแจ๋วเหมือนเวลาคุณคุณคุณไลฟ์เลยอะ
คุณไลฟ์นะ
อืมเวลาคุณไลฟ์กับตัวจริงคือคุณแบบโหโหเจนลงเจนลี่นู่นนี่
อืม
นาวไม่มีเลยเออ
น่ารัก
เออน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
อืมไหนคอมเมนต์คุณว่าคุณว่าไงบ้าง โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาทำงานเช้านะครับ
<laughs> โอเคพรุ่ง
We work we work morning
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่า
พรุ่งนี้ทำงานเช้า
ยาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
อืมพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วก็มีมีไลฟ์ด้วย
Yeah, พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ Uh, I'm very happy วันนี้ทำได้ดีมากค่ะทุกคน
วันนี้ อืม
uh, I'm very happy Charlie ทำได้ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้มาเจอกันนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้เขาอยู่ที่ไทยก็ทำงานกันให้สนุกผมก็ดีใจมากนะผมไม่ได้ไลฟ์อะไรเลยนะครับเพราะว่าผมมีความสุขรอรอไลฟ์กับคนที่ผมอยากไลฟ์นะครับจะได้แบบรู้สึกแบบอยากทำงานขึ้นมีความสุขขอบคุณทุกคนจริงๆที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนน่ารักมากๆวันนี้จะได้ขอบคุณมากๆครับผม
<laughs>
อืม
Thank you.
Are you talk with your friend?
Thank you ทุกคน I'm very happy มีความสุข Thank you ดีใจจังเลย
ตีนา
<laughs> Why why
Universe คริสตินาอืม
คริสติน่า
ขอบคุณคริสตินามากกำลังจะจบด้วยดีแล้วเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> คริสตินาขอบคุณ
잠깐만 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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง찰리
ศาลาเจ็ด
찰리 찰리 you why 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 happy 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 you why
No huh
you why you very smile.
teacher teacher my my teacher my teacher
<laughs> I I know I know I know I I'm very
Christina my teacher yeah Angel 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 team yep
Yes, uh, Christina, very kind, uh, Angel team. Yeah, I know, Christina.
mm.
I love you. Thank you. I like it, Christina.
Christina
You you like Christina?
yeah Christina Christina very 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 น่ารักขอบคุณคริสติน่ามากนะครับผม
<laughs> น่ารัก น่ารัก
อืมคริสติน่าศาลาเจ็ดวัดคูบอล
<laughs>
<laughs> My teacher, my teacher.
Thank you.
<laughs> เฮ้ย
Salajet.
เพื่อน เพื่อน
Salad Salajet, what do you mean?
สาระเจ็ดอะ What do you mean? อืมสาระเจ็ดน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก Salajet.
อืม ตอนเนี้ย รถจอดเต็มไปถึงนู่นแล้ว <laughs> อืม
Thank you. Christina, thank you.
คริสติ น่า thank you thank คริสติน่า
Happy, happy. Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you.
อื ม ขอให้คริสติน่ามีความสุขมากๆนะครับผมทอดปลาให้มีความสุขนะฝากบอกคริสติน่าขอให้คริสติน่าทอดปลาให้มีความสุขนะครับผม
<laughs>
<laughs> น่ารักน่ารัก อืม
น่ารักน่ารัก
เออ เอาเอาอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
Why, why, why? <laughs>
<laughs> อืม
Uh, I, I'm, I'm, I'm little Hung. I'm little Hung.
อืม
I'm little Hung. Christina, sorry. I'm little Hung. I, I'm, I'm girl.
<laughs>
I'm girl.
อืม
Yeah,
น่ารัก น่ารัก Hey, Christina, your friend.
I'm girl. Yeah,
Yeah, your your team, I'm your team.
but yeah, yeah. But, but Charlie, Charlie,
Hmm.
Charlie, li, little, uh, uh, little, little น่ารัก please. You many me น่ารัก
Yeah, you you very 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 you very น่ารัก You very น่ารัก too much. อื
<laughs> I'm Hung, okay?
ม อ่าโอเค <laughs> เข้าใจตรงกันได้
Okay? Christina, Christina, very, I, I like, I like Christina, but,
Yeah.
but, uh, you many น่ารัก only me.
No, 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 only you come in.
<laughs>
Christina, you're your friend. My my teacher, Christina.
Yes, I know. Yes.
<laughs> Christina มีความสุขมากๆ
<laughs> Yes, yes.
Yes, yes. When when next next month there's if no problem passport next come Thailand we go meet there. Okay?
That's
Hmm, there's
that's come come here.
yeah
We we together together together.
yeah.
Meet meet meet.
There's there's happy Charlie on my family happy. There's
Yes, me too.
yeah.
That's happy. Christina happy.
Coming happy.
Charlie and Gamin happy happy.
อืม <laughs> โอเค Today bye bye เลยพรุ่งนี้
Okay.
You don't
ทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ Thank you. I'm happy. Charlie happy.
happy.
Very happy, happy job, happy work.
Yeah. Anybody happy?
Yeah, anybody, anybody.
อืม
Happy, happy, happy.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. That's Christina. I love you. Thank you so much. Thank you. M V P goi goi. Uh, all ทุกคน all M V P. Thank you so much. Thank you everyone. 오빠 브라우니 สู้ๆค่ะ
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Thank you, Charlie ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you.
Bye bye. ขอบคุณครับ